สวัสดีครับ วันนี้จะเอาตัวชุดบล็อกขนาด สอง หุนชุด ห้าสิบสาม ชิ้น มาให้ดูกันครับว่าเป็นแบบไหนยังไงกันบ้างนะครับ ตัวนี้จะเป็นชุดบล็อก สอง หุนเท่านั้นครับ เป็นชุดเล็กเนาะ ชุดเล็ก อ่า ตัวนี้จะเป็นกล่องบรรจุเขาก็ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ชุด ห้าสิบสาม ชิ้นนะครับ ห้าสิบสาม ชิ้น อ่า ไซส์ สอง หุน อ่า เขาระบุไว้ว่าเหล็กเขาเป็นเกรดเหล็ก ซี อาร์ วี ซี อาร์ วี เป็นเกรด เกรดอุตสาหกรรมนะครับ ผมเกรดอุตสาหกรรม โอเค ก็น่าจะประมาณนี้ อ่า อยู่ในกล่องนะครับ ในกล่อง กล่องเขาก็จะเป็นกล่องบรรจุ เป็นกล่องสีส้มนะครับ สีส้มดำนะครับ อ่า ภายในกล่องนะครับ กล่องเขาก็จะมีตัว ตัวล็อกให้สองตัวครับ ด้านซ้ายด้านขวา แล้วก็มีด้ามจับให้สามารถพกพาไปไหนมาไหนได้สะดวกนะครับ โอเค ทีนี้ตัวขนาดของกล่องเนี่ยผมวัดให้แล้วกัน ยาวอยู่ที่ ยี่สิบแปด เซนติเมตร กว้างอยู่ที่ ยี่สิบ เซนติเมตร สูงอยู่ที่ อ่า ประมาณ หก เซนติเมตรนะครับ น้ำหนักผมชั่งไว้อยู่ที่ สอง กิโลกรัมเนาะ อ่า ดูดีเรามาดูภายในกล่องของเขา หนึ่งชุดประกอบไปด้วย ห้าสิบสาม ชิ้นนะครับ ชุดนี้ก็เป็นอีกชุดหนึ่งนะครับ ชุดบล็อกชุดหนึ่งที่ อ่า ก็น่าใช้ไหมมันก็ถือว่าน่าใช้อยู่นะครับ ถ้าเทียบกับราคาแล้วราคาค่อยไปว่ากันนะครับ อ่า โอเค เราจะมาดูกันนะครับ ก็จะแยกออกเป็นสอง สองส่วนก็คือส่วนข้างล่างนะครับ ที่เป็นลูกบล็อก อ่า แล้วก็ส่วนข้างบนอีกส่วนส่วนหนึ่งที่เป็นตัว อ่า ลูกบล็อก แล้วก็พวกเดือยโผล่ต่างๆมาให้นะครับผม โอเค ก็ประมาณนี้ ทีนี้เรามาดูตัวพื้นฐานของเขาก่อนนะครับ อ่า หลักๆนะครับ หลักๆก็จะมีลูกบล็อกนะครับ ลูกบล็อกสั้นนะครับ ลูกบล็อกสั้นมาให้ตั้งแต่เบอร์ สี่ สี่จุดห้า ห้า ห้าจุดห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ นะครับ เบอร์ใหญ่สุดคือเบอร์ สิบสี่ นะครับ เบอร์ สี่ ถึงเบอร์ สิบสี่ แล้วก็จะมีตัวข้อต่ออ่อนมาให้นะครับ ข้อต่ออ่อนมา ข้อต่อสั้น ข้อต่อยาวนะครับ ข้อต่อสั้นเขายาวอยู่ที่ สอง นิ้ว ห้า เซน ข้อต่อยาวอยู่ที่ สี่ นิ้วคือ สิบ เซนนะครับ แต่ตัวข้อต่ออ่อนครับ ข้อต่ออ่อนยาวอยู่ที่ อ่า สิบห้า นิ้วครึ่ง ห้า นิ้วครึ่งนะครับ แล้วมีตัวด้าม อ่า ด้าม ด้ามเลื่อนนะครับ ขนาดไซส์ สอง หุนมาให้นะครับ นอกจากนี้ก็จะมีตัว ตัวแปลงนะครับ ตัวแปลง อ่า ข้อต่อนะครับ โอเค ตัวนี้ในส่วนของข้างล่างก็มีด้ามกอกแกกขนาด สอง หุนนะครับ สอง หุนมาให้ อ่า ตัวนี้เขาไม่ได้ระบุว่าเป็นแบรนด์เป็นยี่ห้ออะไรนะครับ แต่เขาบอกว่าเป็นเกรด ซี อาร์ วี เฉยๆก็คือเนี่ยเขาจะสลักไว้ว่า ไม่รู้ครับผมจะมองเห็นหรือเปล่าโครเมียมวานาเดียมนะครับ เช่นกันกับตัวลูกบล็อกครับ ลูกบล็อกเขาเขาก็ไม่ได้ระบุแบรนด์ไม่ได้ระบุยี่ห้ออะไรนะครับ มาให้นะครับ ก็บอกว่าเป็นโครเมียมวานาเดียมเฉยๆนะครับอันนี้นะผมดูตัวอย่างตัวลูกบล็อก อืม ไม่รู้ว่ามองเห็นหรือเปล่าเนาะ นี่ครับโครเมียมวานาเดียมแล้วตามด้วยเบอร์นะครับ อันนี้ก็คือตัวลูกบล็อกเขา อ่า โอเคนั้นไอตัวนี้เสร็จแล้วก็จะเป็นตัวที่อยู่ด้านด้านฝาของเขานะครับ ฝาของเขาก็จะมีลูกบล็อกยาวนะครับ ลูกบล็อกยาว อ่า มีเบอร์หก เบอร์เจ็ด เบอร์แปด เบอร์สิบ สิบสอง สิบสาม สิบสี่ นะครับ ถึงเบอร์สิบสี่ นะครับ นอกจากนี้เขายังมีตัวเป็นลูกบล็อก อ่า ลูกบล็อกเดือยโผล่นะครับ ที่เป็นหลายๆแบบ แต่เป็นดอกหัวแฉกนะครับ หัว หัวดาว หัวเหลี่ยม หัวแบน หัว อ่า แบน อย่างเงี้ยครับ ก็แล้วแต่ไซส์ แล้วแต่ขนาดมาให้นะครับ อันนี้ประมาณนี้ ประมาณนี้ ทีนี้มาดูคุณภาพของเขาแล้วกัน มาดูคุณภาพของเขานะครับ อ่า ผมจะยกตัวอย่างลูกบล็อกมาให้ดูอีก อีกลูกหนึ่งนะครับ อ่า อันนี้ก็คือเป็นลูกบล็อกเขาเนาะ ลูกบล็อกเขาก็นี่ครับ ก็คุณภาพก็ประมาณนี้ ตามที่เห็นเลยเนาะ ตามที่เห็นเลย ก็ถือว่ามันก็อยู่ในเกณฑ์ระดับก็โอเคอยู่ โอเคอยู่ระดับหนึ่งนะครับ โอเคอยู่ระดับหนึ่งนะครับ ตัวนี้จะเป็นเกรดเหล็กก็เกรดเหล็ก ซี อาร์ วี เนาะ เขาแจ้งว่าเป็นเกรดเหล็ก ซี อาร์ วี อ่า ตัวมาดูอีกตัวหนึ่งแล้วกัน มีตัว อ่า ตัว ตัว ตัวยาวได้ไหมเอ่ย อันนี้ตัวเป็นดอก ดอก ดอกแฉกของเขานะครับ นี่ แล้วก็ตัว นี่ที่เป็นส่วนใหญ่ก็จะเป็นดอกหลายๆดอกมาให้นะครับ หลายๆดอกมาให้ อืม ก็มีตัวประแจ L มาให้นะครับ ประแจ L มาให้สามตัวมัดอยู่ด้วยกันตัวนี้ครับ อยู่ตัวนี้ อืม ก็ ก็ถือว่าอยู่ชุดสองหุนเขาก็ถือว่าครบ ครบครันนะครับ ครบครันอยู่ อ่า ส่วนของราคา ราคาเซตนี้อยู่ที่ประมาณน่าจะ อ่า สามร้อย สามร้อย ต้นๆ ถึง สามร้อย ปลายๆเนี่ย ไม่น่าเกินนี้ครับ ไม่น่าเกินนี้เนาะ เซต เซตเนี้ย สาม อยู่ช่วงนี้แหละครับ ขึ้นอยู่กับ ขึ้นอยู่กับช่วงนั้นๆ เวลานั้นๆ มันมีขึ้นมีลงบ้างนะครับ มีขึ้นมีลงบ้าง แต่ก็นี่แหละครับ ก็ถ้าถามว่ามัน มัน มันคุ้ม มันคุ้มค่า คุ้มค่าไหม สามสี่ร้อย ผมก็ว่ามันก็โอเคนะครับ โอเคอยู่นะ ก็ทั้ง ทั้งเซตนี้ แต่ แต่ถามว่ามันสามารถใช้งานหนักได้ไหม อันเนี้ย ถ้าถ้าถ้าเทียบกับงานหนักก็คืองานงานอู่งานอู่ที่ใช้ทุกวันทุกวันทุกวันเนี่ยผมคิดว่าเอาความคิดของผมนะเอาความคิดของผมเป็นเป็นเป็นหลักนะอันนี้คือแนวคิดผมนะครับอ่าผมบอกไว้ก่อน เพราะผมคิดว่ามันก็ ถ้าใช้ได้มันก็พังเร็วครับ <laughs> มันก็พังเร็วมันก็ถ้าใช้เป็นติดไว้ประจำบ้านใช้แบบงานเบาเนี่ยผมว่าโอเค แต่หลายๆท่านที่โฆษณาขายว่าใช้งานหนักงานหนักง่ายแข็งแรงทนทานอันนี้ก็ก็ก็สุดแล้วแต่จะพิจารณาแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผมว่านะถ้าเทียบกับราคาราคากับตัวที่สินค้าให้มาก็ถือว่าคุ้มค่าต่อการที่จะซื้อไปใช้งานเอาอย่างนี้ดีกว่า แต่ถ้าไปใช้งานหนักทุกวันทุกวันทุกวันอย่างเงี้ย กับงานอู่ซ่อมกับงานอู่อย่างเงี้ย ด้วยด้วยราคาเท่านี้หรือด้วยคุณภาพเท่านี้ ผมว่ามันสำหรับงานอู่ก็ยังไม่โอเคแต่ถามว่าใช้ติดประจำบ้านผมว่ามันใช้ได้ใช้ซ่อมแซมติด อ่าอยู่ใช้กับงานบ้านอย่างเงี้ยหรืออาจจะซ่อมซื้อมาซ่อมของด้วยตัวเองเนี่ยผมว่าโอเคใช้ได้ ครับใช้ได้ใช้ได้คือมันไม่ค่อยได้ใช้งานประจำประจำเนาะแต่ถ้าใช้กับงานอู่อย่างเงี้ยเพราะว่า คิดว่าไอ้ผมคิดนะเนี่ยคิดของผมเองนะผมเองนะอ่าผมคิดเองว่าถ้าเป็นพวกงานอู่พวกเนี้ยมันก็ต้องใช้ที่มันมันมีแบรนด์มียี่ห้อหรือมีคุณภาพหน่อยนะครับส่วนราคามันก็จะอัพขึ้นมาอีกเยอะเลยอย่างเช่น สองหุนสองหุนถ้ามีแบรนด์อย่างเช่นที่เราเจอกันบ่อยๆแบรนด์ดังๆก็ King Tony อย่างเงี้ย King Tony เนี่ยใช้สองหุนเนี่ยชุดหนึ่งมีหลักพันขึ้นนะครับ หลักพันสี่พันห้าพันหกพันเจ็ดแล้วแต่ละยันสองสามพันเลยของโคเช่ก็หลักพันขึ้น ของโคเคนนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยของโคเคนนี่แพงกว่าเยอะเลยครับเงี้ย อันพวกเนี้ยผมว่างานอู่เนี่ยมันน่าจะเป็น มีแบรนด์เหมือนนั้นในอู่ จะถามว่าเซตพวกนี้งานอู่ซ่อมได้ไหม มันก็ใช้ได้แต่มันไม่ได้ใช้ได้เป็นงานหนักครับจะใช้เป็นงานเบางานที่มันเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยเอองานเบาผมว่าก็น่าจะใช้ได้ใช้ได้ครับผม อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะ <laughs> เพราะว่าผมเห็น หลายหลายแบบหลายเพจหลายแบรนด์หลายยี่ห้อที่มาเสนอว่าโอ้โหช่วงนี้เกรด ซี อาร์ วี ดูแข็งแรงทนทานใช้งานหนักได้เลยนะครับ แต่ผมว่ามันงานหนักไม่ได้อ่าแนวคิดผมอะมันงานหนักไม่ได้แต่สามารถใช้ได้ไหมมันก็ใช้ใช้ได้ใช้ได้ งานหนักของผมคือใช้แบบทุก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 วันนะครับงานอู่ที่ต้องใช้ถอดถอดประกอบถอดประกอบทุกวันทุกวันที่เป็นพวกน็อตที่เป็นพวกอย่างอ่าลูกบล็อกไปขันพวกน็อตที่เป็นสนุงสนิมเนี่ยน็อตที่ฝังแน่นเงี้ยน็อตที่อัดแน่นๆไม่เคยถอดออกเงี้ย ผมว่ามันไปขันไปไม่สักพักหนึ่งมันก็ไปละเนี่ยมันก็เสื่อมไปละเพราะว่าเพราะว่าด้วยราคาและด้วยคุณภาพของมันเออประมาณนั้นนะครับผมโอเคครับผมก็ ต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็แจ้งได้ครับเดี๋ยวผมอ่า แจ้งไว้ใต้คลิปเนาะเบอร์โทรติดต่อ IDLINE ของผมนะครับ แล้วก็ราคาก็อยู่ช่วงนี้ครับ อยู่ช่วงประมาณนี้ครับผมก็ถือว่าเซตนี้ก็เป็นเซตอีกเซตหนึ่งที่สามารถซื้อติดไว้ประจำบ้านนะครับ ไว้ใช้งานนะครับ ก็มีไว้ดีกว่าไม่มีประมาณนี้ดีกว่าครับ มีไว้ดีกว่าไม่มีในราคาที่เท่านี้ก็ถือว่าโอเค โอเคครับผมขอบคุณมากครับสำหรับวันนี้ก็อย่าลืมยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ เพื่อได้อัปเดตข้อมูลต่างๆ ให้พวกเครื่องมือช่างให้เนาะหรือท่านไหนต้องการให้ผมรีวิวอ่ารีวิวหรือว่าแนะอ่าเอาเอาตัวแบรนด์ไหนใช้ไหนมาให้ดูก็แนะนำกันได้ครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ